สวัสดียามเย็นค่ะ พี่หลง <laughs> นะพอฝนหยุดมาข้ามมาเลยนะเราอ่ะ หืม สวัสดีดิสวัสดีพี่ดิ สวัสดีพี่ดิ หมาหลง พี่ทุยกลับไปแล้วหนู เย็นแล้วพี่ก็กลับไปแล้ว พี่หลงก็มากินแล้ววันนี้มีอะไรให้พี่หลงกินนะ เนี่ยกินแล้วกินไหม กรอบๆเห็นไหม อร่อยมากเลย อ่ะสวัสดีก่อนหนู แคบหมูกินกับพี่ ไม่น่ากินตรงนี้แหละ ฝนมันตกมันเปียกเปื้อน นั่งกินชมวิวกับพี่นี่แหละ เคี้ยวเคี้ยว กินเพื่อนพี่หลงนะ ไม่มีส้มตำนะ กินกับส้มตำนะปูปลาร้า อยากกินแต่ฝนตก ไม่ได้หมดละหมดละหมด พี่ละหมด อ่ะ ไม่ต้องไปเลยพี่ต๊อกอ่ะ อ่ะเนาะ พี่ต๊อกมาแล้ว พี่หลงก็มาพี่ต๊อกก็มา เราเอาข้าวให้พี่ต๊อกก่อน ต๊อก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  พี่ต๊อกรอแป๊บหนึ่ง น้องหยิบข้าวสารก่อน นะคะพอดีพี่ต๊อกก็มา อุ้ยพี่หลงก็มา เดี๋ยวนะ อ่ะพี่หลงนี่หนู เอาข้าวสารให้พี่ก๊อกก่อนนะคะ นี่น้องๆพี่ๆเขามากินข้าวเย็นกัน เปียกกันมาเลย อาบน้ำฝนที่ไหนกันมาเนี่ย เปียกกันมาเลย ทางนี้ก็ต้องป้อน อึ๊บทางนู้นก็ต้องหวาน คนก็ต้องกิน อ่ะคนกินมา หนู กินข้าวเย็นเป็นเพื่อนนะ กินไปด้วย <laughs> ดีมากแต่เมื่อคืนเพิ่งหยุด เช้าหยุดได้แป๊บ พี่ทุยก็กลับไปละเย็นละ4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมงละ พี่ต๊อกมากันกี่ตัว7 ตัว พี่หลงก็ลอยเคี้ยวแงกแงกแงก พี่หลงกรอบอยู่เลย พี่หลงก็อร่อยพี่ก็อร่อยเหมือนกัน <laughs> นั่งชม นกชมไม้ ยามเย็น อันนี้มาพร้อมกันเลย แกก็อร่อยเราก็อร่อย กินเนอะไม่อ้วนหรอกต้องรักษาหุ่น กินไหม กินคนละคำสองคำ คนก็กินหัวก็กิน แต่ว่าชอบกินแคบหมูไม่กินปลาทู เมื่อเช้าให้ลองให้ไม่คลุกข้าวก็ไม่กิน ให้ทั้งตัวก็ไม่กิน หรือมันทอดแล้วมันชอบกินน้ำมันมั้ง แต่นี่แคบหมูก็ทอดน้ำมันนะ มันหอมคนละอย่างหรือมันเค็ม กัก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  หวานบุลังจิกลังเนี่ย อ่ะเนาะ วันนี้พี่มา7 ตัว7 ตัว7 ตัว มา7 ตัว อ้าวลืมพี่หลง ยืนจ้องแคบหมู อ่ะ วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งพี่หลงทั้งพี่ต๊อกเลย มีพี่หลงก็มา พี่ต๊อกก็มา พี่เขากินหมดเลยเนาะ อ่ะเนาะ พี่หลงอะจริงๆเขาอยู่บ้านเดียวกับพี่ต๊อกนี่แหละ แต่แกก็ชอบขับ อร่อย อร่อย <laughs> เย็นเย็น มาพร้อมกัน ต้องใส่ชวนกันข้ามมาถนน ฝนมันหยุดพอดีด้วย พี่ต๊อกก็ไปลุยทุ่งนามาเมื่อกี้นู่น ไปอยู่คันนานู่น ค่ะ เย็นๆ นี้บรรยากาศเย็นๆ หลังฝนหยุดตกทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืน หยุดเช้าจิบแฟแป๊บเดียว ตกหนักต่างหาก ช่วงเที่ยงๆ ค่ะ วันนี้ก็มาชมพี่ไก่ต๊อกสวยๆ นะคะ มากับพี่หลง ใส่แกเดินชวนกันข้ามมาเมื่อกี้ อ้าว แคบหมด ลืม อ่ะ หนู อ่ะ หนู หนู นี่ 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 อะไรอะ เปียกไง อิ่มไง ดู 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 พี่หลง พี่หลงแกอิ่มละ แกเหลือละ แกจะไปฝังที่ไหนดูสิ แกไปตุน ไปตุน <laughs> แกตุน มีตุน มีตุน ไปกบ ไปกบ กินแล้วกบเสบียงไว้ กบ กบเสบียง ตุน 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 ดูดิ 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 ฝัง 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 เหลือ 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 นั่น นั่นนะ ไปฝัง ไปฝัง อย่าทำพี่เขา ลง เดี๋ยว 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 เกเรนะ อิ่มแล้วแกล้งพี่เขานะ หืม หืม โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ สำหรับที่ติดตาม ขอบคุณมากค่ะ ขอให้อร่อยกับอาหารเย็น สวัสดีค่ะ